พี่น้องจ้ามื้อนี้พาน้องนีน่าเข้าป่าค่ะ มาส่องเบิ่งเห็ดว่าสิมีบ่เนาะค่ะเนาะ อาขี้ขี้ดื้อคือเก่าพี่น้องจ้าเก็บเห็ดก็สิจักสิม่วนบ่ม่วนดอกเอามาลุ้นนำกัน เห็ดดำพี่น้อง เห็ดดำกอหนึ่งนี่ค่ะพี่น้อง จักมันเกิดจั่งใดเห็ดก็ได้พี่น้องจ้า เห็ดเอ่อฤดูกาลนี้เนาะจริงๆแล้วเป็นหน้าเพิ่นนี่ล่ะแต่ว่าปีนี้เพิ่นออกเร็ว แล้วก็งงกับเห็ดพี่น้องดินฟ้าอากาศเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดดำงามๆอยู่ค่ะ นี่เกิดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งนำกันว่าเฮาสิได้บ่มื้อนี้ นี่ก็เห็ดถั่วพี่น้อง นี่ เออดอกเพิ่นงามๆอยู่ เห็ดถั่วขึ้นมาได้พงหญ้าตัวหนึ่งอันสิแม่นหมูดุด ค่ะ ถั่วลองเก็บไปเบิ่งว่าสิได้ผัดบ่มื้อนี้ เห็ดถั่วเห็ดดำสิออกอีกรอบบ่พี่น้อง นี่ก็เดือนพฤศจิกาเนาะค่ะ ทางสวิตเซอร์แลนด์ก็หนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้อยู่ที่ยามคืนก็ สามสี่องศายามเว้นก็นี่ล่ะเจ็ดแปดองศาค่ะแต่ว่ามื้อนี้มีแดดก็เลยพากันออกมาย่างเล่นหาเห็ดไปนำ เห็ดถั่วออกรอบใหม่พี่น้องพุ่นน่ะ ดอกงามๆอยู่ นี่น้อยๆ กำลังออกพี่น้อง มันเอ่อ อากาศมันยังดีอยู่พี่น้องอากาศเอ่อคือยามคืนนี่หนาว แต่ยามเว็นนี่สิร้อนอันนี้ดอกน้อยๆเพิ่น นี่อีกค่ะ ยามเว็นสิประมาณ แปดเก้าองศา นี่กำลังขึ้นน้อยๆนี่ เต็มเด้อค่ะ ขึ้นนี่อีกพี่น้อง ดึงยากเสยเด้อพี่น้อง เห็ดถั่วนะคะ จิ้มเอาก่อนเนาะ นี่ ดอกน้อยๆก็มี เอาไปผัดแซ่บคือกันพี่น้องเอาไปเฮ็ดใส่สุกี้แฮ่งแซ่บ นี่ค่ะ สวยๆเดี๋ยวมาเก็บเห็ดก่อนนี่นะมื้อนี้ก็มากับน้องนีน่าคือเก่าพี่น้อง นะ ผูกกันไว้เอาเด้อค่ะพี่น้องมาผู้เดียวบ่กล้าปล่อยอุ้ยดอกนี้เฒ่าแล้วบ่เอา ถ้าเห็นกวางก็สิแล่นป่านี่กวางหลายพี่น้อง เอ้าดอกเฒ่าแล้วบัดนี้บ่เอาเฒ่าก็บ่เอาเนาะ ว้าเสียงเครื่องบินคือดังแท้พี่น้อง นี่ เห็ดออกอันหน้าหนาว ก็สิเป็นประมาณนี้นี่เห็ดดำพี่น้อง เห็ดดำเพิ่นเฒ่าแล้วให้ไผเก็บนี่ เอาปล่อยไว้เป็นเสื้อเนาะ เฮาเอาแต่เห็ดถั่วพุ่นน่ะเห็ดถั่วก็ ขึ้นมาก็เฒ่าทิ่มก็มีพี่น้อง ให้ไผมาเก็บน้องนีน่าพุ่นน่ะก็เห็นกวาง นี่ผูกไว้เด้อพี่น้องมื้อนี้ปล่อยบ่ได้มาผู้เดียวมากับน้องนีน่า บ่กล้าปล่อยย้านย้านเพิ่นแล่นหลงป่า โอ้ขึ้นหลายอยู่พี่น้อง ดอกน้อยๆก็มี นี่แม่นเบิดค่ะ กำลังสิขึ้น มาดามแจ๋วค่ะอยากได้เห็ดดำพุ่นเด้อพี่น้อง เออมากินเห็ดดำมันนะกอมัน นี่พี่น้องดอกหน่อยเพิ่นก็หลายอยู่ อย่าเพิ่งไปเด้อลูกเด้อให้แม่เอา สันมีดข่อยฝ่าวน้ำฝ่าวน้ำหมาหลาย เอาเหียซ้ำได้แต่ขาก็เอาตัวนี้ ตัดจังสิเอาก็ได้พี่น้องอือฮึ ค่ะ เก็บเห็ด ต้นหนาวพี่น้องต้นหนาวมาแล้ว นี่ตัดป๊อบปะโลดนี่ดอกหน่อยอยู่ อือฮึกำลังขึ้นตอแตแอก็หลายอยู่พี่น้อง ขึ้นได้ตลอดปีเห็ดทั่วนี่พี่น้องเอ้ย ทางเจนีบ้าเนาะสักหน่อยก็ว่าสิได้เก็บเห็ดหูหนู ปีนี้ฝนฟ้าอากาศคาดคะเนบ่ได้พี่น้อง บ่คือปีที่ผ่านๆมาเนาะ อากาศมันบ่ดีคือว่าหั่นล่ะ อิหยังก็เขาเอิ้นว่าภาวะโลกร้อนเนาะ มันเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว เฮาเอาอัน อันไปนำธรรมชาติบ่ได้อิหยังก็เขาเอิ้นว่า เฮาต้องอันกะธรรมชาติบ่ได้ ข้อยก็ว่าข้อยสิเก็บเห็ด เผิ้งหวานเต็มที่ ปีนี้ทางเจนีว่าฮอด ออกบ่บ่หลายพี่น้อง คนก็เก็บหลายนำพร้อมแล้วก็ออกก็บ่หลายมาดามแจ๋วก็เลยบ่ได้เก็บนำเขา นะสิได้แต่เห็ดถั่วเห็ดดำเห็ดแตดำนี่ล่ะพี่น้อง ปีนี้ส่วนมากก็สินี่ล่ะ ก็เห็ดดินเห็ดดอนนี่ล่ะพี่น้องหลายอยู่ว่านะ หลายเห็ดได้หลายเติบอยู่ได้พัดหย่อนได้นี่ แม่แนมบ่เห็นดอกนี่ลูกหาแม่แป๊บนึงนี่น่ะ เป็นบรรยากาศเก็บเห็ดอยู่ต่างแดนพี่น้องจ้ะ ช่วงนี้ก็เห็ดกะลาแล้วล่ะ ต้องขึ้นภูเขาสูงยังสิมีเห็ด เห็ดดำหวานพี่น้อง นี่ หม้องเคยเกิดก็เกิดคือเก่าพี่น้องจ้ะเบิ่งดอกเพิ่นงามๆโอ้ยไปใส่ต้มยำแซ่บให้ได้พี่น้องก้อยก็แซ่บ หวาน เอาตัดขาก่อนพี่น้องเก็บมากองร่วมกัน หมูป่าดูดของข่อยคือเก่าหั่นล่ะ นี่พี่น้อง นี่ ดอกกำลังงามๆปีนี้เกิดเป็นกอหน่อยบ่กอใหญ่พี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ โอ้ย สวยๆเลยค่ะนี่ น่าสิเกิด โอ้ย นี่ สวยๆเลยค่ะดอกซ้ำนี่ก็เป็นตากินแล้วล่ะได้กินได้แล้ว กำลังขึ้นออโตะไอแตะหลายอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็แม่นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่เห็ดดำหวานคือกันค่ะแต่ว่าดอกเพิ่นยังน้อยอยู่ อ้าวพุ่นก็แม่นพี่น้องพุ่นน่ะขึ้นไปทางพุ่น นี่ก็แม่น เอาเก็บนำกันบัดตานี่ นี่น่าก็อย่าฟ้าวใจเย็นๆรอแม่ก่อนเก็บเห็ดดำกับเห็ด ถั่วก่อนมื้อนี้เขาเอิ้นไผก็สิแล่นำเขาเบิดคุณนายมาดามโอ้เฒ่า นึกว่าพ่อนเฒ่าบ่เอาดอกเฒ่าแล้ว ดอกเฒ่าๆเพิ่นก็หลายพี่น้อง ขึ้นมากะเฒ่าแป๊บเดียวได้เห็ดอันนี้บ่ดนพี่น้องแป๊บเดียว คนสวยใจเย็นๆอ๋อเห็ดถั่วนี่ล่ะพี่น้องออกหลายดีคัก <laughs> เก็บได้ครึ่งถุงแล้ววะอันนี้เฒ่าเฒ่าบ่เออเฒ่าบ่เอาเอาแต่ดอกนุ่มๆมันโอ้ยเอาหักซ้ำโอ้อือเห็ดถั่วพี่น้องเห็ดถั่วเก็บเอาเห็ดถั่วนี่ล่ะเห็ดแนวอื่นบ่ขึ้นก็ได้ปีนี้ก็สิแม่นเห็ดถั่วเห็ดดำหวานเห็ดหวานนี่ล่ะอ้อดอกใหญ่แท้ดอกมันก็ได้พะนะใหญ่หนึ่งพี่น้องข้อยก็เฮ็ดหักเฮ็ดหุ่มนี่น่าก็ดึงแม่หลายกล้องมันบ่ดีได้ค่ะดึงพะนะพี่น้องเบิ่งแหน่ออกเป็นขาวๆไปทางพุ่นพี่น้องแต่ว่าเฒ่าเบิดแล้วทางฝั่งพุ่นดำหวานพี่น้องเอาบ่แม่นเห็ดดำหวานข้อยว่าแม่นเห็ดดำหวานแม่นดอกเดียวรอแม่แป๊บหนึ่งหั่นหมูป่าดุดพังเบิดอรดพี่น้องเอ้ยข้อยลดศูนย์ข้อยศูนย์ให้หมูป่าเด้พี่น้องมันเหยียบเห็ดข้อยพังเบิดอืมถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะผัดเผ็ดหมูป่าว่าซั่นน่ะขึ้นเป็นกอๆจั่งซี้มันไถดุดมาพี่น้องพังเบิดอรดเห็ดก็ได้นี่กำลังสิขึ้นกอน้อยๆนี่แม่นเบิดเด้พี่น้องพังเบิดนี่ก็แม่นดอกน้อยๆเพิ่นค่ะเห็นบ่นี่พี่น้องนี่ก็แม่นกอนี่หมูป่าไถเพิ่น <sighs> น้องนีน่านำโชคอีกแล้วพี่น้องมาพ้อเห็ดอีกแล้วเพราะว่าน้องนีน่าหาให้เด้ตัวนี้เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เบิ่งเห็ดค่ะน้องนีน่าพาแวะมาหม่องนี้ก็มาพ้อเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้องเป็นเห็ดแอนแต่ดำคือเก่าเด้อนี่ค่ะเห็ดแต่ดำนะคะเห็นอยู่บ่พี่น้องนี่ก็หม่องนี้ก็กำลังขึ้นอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อมาดามแจ๋วสิเก็บเอาแบบนี้เลยเนาะเพราะว่ามันมันอันยากนำน้องนีน่าแหน่จักหน่อยนี่ค่ะดอกเพิ่นนีน่าเดี๋ยวให้แม่เก็บเห็ดก่อนลูกโอ๊ยโอ๊ยสั่นสั่นสั่นนี่ค่ะพี่น้องก็มาพ้อเห็ดอยู่จุ่มหนึ่งอันน้องนีน่าเป็นผู้เข้ามาหม้องนี้ก็เลยพ้ออ่าซ้ำว่าน้องนีน่านำโชคนี่แหละพี่น้องเห็ดแต่ดำพี่น้องจ้ะก็เพิ่นก็ขึ้นอยู่เนาะอากาศหนาวเด้อพี่น้องอันทางสวิตก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณยามคืนก็โอ้ยสามสี่องศาพี่น้องอันจนเป็นน้ำแข็งเบิดแล้วล่ะเออใบไม้ใบตอกก็ได้แต่ว่าผัดเห็ดเพิ่นยังขึ้นอยู่เนาะเห็ดก็อยากขึ้นอืมเห็ดแต่ดำก็ยังขึ้นให้เก็บอยู่นะพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องก็ได้อยู่ค่ะน้องนีน่านำโชค <laughs> เคลียร์ใต้ใบไม้คือเก่าพี่น้องขึ้นจั่งซี้ขึ้นเป็นจุ่มๆให้เก็บค่ะ กลางเดือนพฤศจิกาพี่น้อง กลางเดือนพฤศจิกาเห็ดแต่ดำก็ขึ้น ขึ้นแบบนี้ละพี่น้องจ้ะ เป็นสีเดียวกับใบไม้ เดี๋ยวให้แม่เก็บเห็ดก่อนอีหลาอย่าดึงแม่ อีล่าคำแพง อืม มากับน้องนี่นามื้อวันหยุดพี่น้อง เอาเฮียมือข่อย เดี๋ยวขอว่างก่อนพี่น้อง เก็บมวนเก่าพี่น้องจ้าเห็ดก็ได้ ก็บ่ค่อยออกหนาปานใดแต่ว่าก็ออกอยู่ค่ะ นี่ เบิ่งพี่น้องมันออกงามคือหยังนี่ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย นี่น่ะขวดตุน ข่อยก็สิได้เก็บเห็ดพี่น้อง <laughs> นี่ ออกจั่งซี้พี่น้อง เห็ดแต่ดำเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือออกมาให้เก็บเรื่อยๆ พอนะพี่น้อง ดอกสวยเลย นี่น่ะของเสือกพันอ่อมหลอมอยู่ แม่ก็ข้าแต่เอาแต่เห็ด <laughs> เดี๋ยวแม่ปลดให้ลูก แป๊บนึงลูกแป๊บนึงให้แม่เอาเห็ดก่อน คนสวยของแม่ใจเย็นๆนะคะ คนสวยของแม่นี่ เห็นไหมมีเห็ดอยู่นี่ เห็ดอยู่ เห็ดสวยๆอยู่ แม่เก็บเห็ดก่อนนะลูกนะ อืม ต้องค่อยๆบอกเอาพี่น้อง สั่นกะสิ หนหวย หนหวยก็ไม่ได้เก็บเห็ดละค่ะ พุ่นน่ะ ยังมีแต่ดอกใหญ่ๆอยู่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแม่เอาไม่หมดเสียดายมันลูก งามกระโดดนี่น่ะเอ้ย หนาวก็หนาวเห็ดก็อยากออก โอ๊ยโอ๊ย นี่น่าจะดึงแม่ เก็บเห็ดจังแม่ก็เป็นยากพี่น้อง ดึงแม่ดีดีพุ่นน่ะ เห็ดก็งามๆก็ให้แม่เก็บซะก่อนแหน่ลูก เบิ่งในขาเพิ่น ขาสวยๆเลย ขาเห็ดสวยๆเลย นีน่าก็ดึงแม่จังเลย นี่พี่น้องยังงามอยู่เด้ บ่ให้เก็บได้จั่งใดเนาะ เสียดายแล้ว พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็ค่ำมืดทึดเท่าแล้ว ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ล่ะค่ะ บรรยากาศป่าเอามาฝากพี่ตอนน้อง มาดามแจ๋วกับน้องนีน่าก็สิพากันกลับบ้านแล้วพี่น้องค่ำแล้วค่ะ ไป ก็ได้แน่อยู่จักหน่อยเฮ็ดก็ได้ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศสวยๆมาฝากกันจ้า